ครับไกรทองพียูผ้าใบครับ
อย ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆ
ประมาณ
3-4 อาทิตย์ครับ
อันนี้มาแทนปะ
ครับ
อ๋อเรารู้ตัวกี่วัน
แต่ก็ อาทิตย์หนึ่งครับ
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
นี่
มีรายการอยู่วันที่
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อแล้วเขาเลื่อนเรามาวันนี้เลยก็เคยเหยียบจากวันศุกร์มาวันอาทิตย์เราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วเนาะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬา
ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่เดิมมีใครเป็นผู้เป้าซ้อมบ้างครับอยู่นะตอนนี้
พี่ๆนะครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60 61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอจอมโหดเนาะไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดูมาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องเดินบู๊เหมือนกัน
วันนี้มาเจอจอมโหดวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เด็กดอยครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
129
129วันนี้ต่อย124เนาะอ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยวันนี้124เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลยเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ 3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
50 กว่า
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่เลยครับ
วันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณ